สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยชอบโหนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำสามเคล็ดลับแก้อาการท้องผูกถ่ายไม่ออกให้หายขาดนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับอาการท้องผูกหรือว่าถ่ายไม่ออกนะครับเป็นอาการที่พบได้บ่อยเลยครับสามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้ผู้สูงอายุนะครับบางคนไม่ถ่ายที สี่ห้า วันแบบนี้นะครับแล้วถ่ายออกมาก็แข็งเหลือเกินนะครับแล้วก็ถ่ายไม่ออกสักทีดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆครับให้ลองนำไปทำกันนะครับรับรองเลยว่าทำทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆครับรับรองเลยว่าท้องผูกจะดีขึ้นครับถ่ายคล่องมากขึ้นนะครับแล้วก็จะสบายท้องมากขึ้นด้วยถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับกาแฟหมอหมีกาแฟเพื่อสุขภาพไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์และคอเลสเตอรอลหอมกลมกล่อมอร่อยหนึ่งกล่องมีสิบซองสนใจคลิกตะกร้าด้านล่างหรือในคอมเมนต์ได้เลยครับข้อที่หนึ่งทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเราต้องมาดูก่อนนะครับว่าอุจจาระของเราเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยอะไรนั่นก็คือกากใยอาหารนั่นเองครับซึ่งอาหารที่มีกากใยหรือว่าไฟเบอร์ที่สูงมากๆก็คือผักผลไม้นั่นเองถ้าเรารับประทานแต่แป้งรับประทานแต่ขนมนะครับยังไงก็ท้องผูกไปตลอดชีวิตแน่นอนนะครับดังนั้นต้องปรับพฤติกรรมนะครับให้เรามารับประทานครับพวกผักผลไม้ให้มากขึ้นนะครับผลไม้ก็คือเลือกผลไม้ที่มีกากใยอาหารสูงด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกมะละกอกล้วยก็ได้ครับมะม่วงดิบได้นะครับแก้วมังกรได้พวกนี้เนี่ยไฟเบอร์สูงมากๆกากใยอาหารสูงมากๆแล้วก็พวกผักนะครับแนะนำว่าให้รับประทานเป็นผักชนิดใบนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกผักกาดผักบุ้งผักคะน้าผักกวางตุ้งได้หมดเลยนะครับหรือว่าพวกตระกูลกระหล่ำก็ได้กระหล่ำปลีบรอกโคลีครับเหล่านี้เนี่ยไฟเบอร์สูงมากๆก็จะช่วยให้ขับถ่ายของเราดีขึ้นได้ครับดังนั้นสำหรับใครที่มีปัญหาท้องผูกถ่ายไม่ออกถ่ายลำบากนะครับให้ปรับพฤติกรรมเลยครับในแต่ละมื้ออาหารทุกมื้อนะครับควรมีผักผลไม้อยู่ในนั้นครับรับรองเลยว่าอาการท้องผูกของคุณจะดีขึ้นไวมากๆเลยครับข้อที่สองดื่มน้ำให้มากขึ้นนะครับข้อนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับหลายคนรับประทานแต่ผลไม้รับประทานแต่ผักแต่ไม่ดื่มน้ำเข้าไปเลยนะครับไอ้พวกกากใยที่เราได้จากพวกผักผลไม้เนี่ยมันก็จะไม่อ่อนนุ่มนะครับมันก็จะแข็งอยู่ในลำไส้เนี่ยแม้ว่าจะไฟเบอร์เยอะนะครับแต่ถ้าเราไม่ดื่มน้ำลงไปเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงลำไส้นั่นแหละครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าให้ดื่มน้ำด้วยนะครับให้ดื่มน้ำให้เยอะขึ้นครับการที่เราดื่มน้ำจะทำให้อุจจาระของเรานุ่มลงด้วยนะครับแล้วก็จะเพิ่มการหล่อลื่นครับทำให้อุจจาระเนี่ยไหลได้ง่ายมากขึ้นนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าใครที่มีปัญหาท้องผูกห้ามละเลยการดื่มน้ำเลยนะครับดื่มน้ำให้มากขึ้นครับวันหนึ่งให้ได้อย่างน้อยสองลิตรขึ้นไปนะครับหรือว่า แปดถึงสิบ แก้วอันนี้ได้เลยครับแนะนำง่ายๆครับบางทีเราก็ไม่รู้จะดื่มตอนไหนนะครับตื่นเช้ามาสองแก้วเลยนะครับต่อมารับประทานอาหารเช้าเสร็จอีกสองแก้วนะครับแล้วก็ตอนกลางวันหลังมื้ออาหารอีกสองแก้วนะครับอ่าตอนเย็นหรือว่าตอนบ่ายอีกสองแก้วก่อนนอนอีกสองแก้วแบบนี้นะครับคุณครบแน่นอนครับ แปดถึงสิบ แก้ว รับรองเลยว่าอาการท้องผูกของคุณจะดีขึ้นไวสุดๆเลยครับข้อที่สามออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับนอกจากการกินผักผลไม้แล้วดื่มน้ำแล้วการออกกำลังกายก็มีข้อสำคัญเช่นกันนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่เฉยๆนะครับตัวลำไส้ของเรามันก็จะอยู่เฉยเช่นกันนะครับลองสังเกตได้เลยใครที่นอนนะครับติดเตียงนานๆแบบนี้จะมีปัญหาอาการท้องผูกครับเพราะว่าลำไส้มันก็ไม่ขยับครับร่างกายเราไม่ขยับลำไส้ก็ไม่ขยับเช่นกันพอลำไส้ไม่ขยับแม้ว่าเราจะกินกากใยอาหารลงไปมันก็ยังอยู่นิ่งที่เดิมนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยครับว่าควรออกกำลังกายนะครับขยับร่างกายบ้างวันหนึ่งนะครับขยับให้ได้หรือว่าออกกำลังกายให้ได้อย่างน้อยนะครับสามสิบนาทีขึ้นไปนะครับจะช่วยกระตุ้นเลยครับทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยนะครับบีบตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพรับรองเลยว่าตื่นเช้ามานะครับโอ้โหถ่ายสบายแน่นอนนะครับสรุปนะครับสามเคล็ดลับแก้อาการท้องผูกถ่ายไม่ออกว่ามีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งครับให้รับประทานผักผลไม้ให้มากขึ้นนะครับรับประทานทุกมื้ออาหารเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกมะละกอนะครับมะม่วงกล้วยฝรั่งนะครับอ่าแล้วว่าพวกผักต่างๆเช่นผักชนิดใบผักบุ้งผักกาดผักคะน้าได้หมดเลยครับหรือว่าตระกูลกะหล่ำก็ได้บรอกโคลีกะหล่ำปลีกะหล่ำดอกอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยครับจะเป็นการเพิ่มไฟเบอร์ให้แก่ร่างกายทำให้อุจจาระมากขึ้นแล้วก็ทำให้ถ่ายได้ง่ายขึ้นครับต่อมาครับข้อที่สองครับดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยสองลิตรขึ้นไปหรือว่า แปดถึงสิบ แก้วจะทำให้อุจจาระนุ่มลงนะครับแล้วก็เป็นการหล่อลื่นทำให้อุจจาระเนี่ยไปทางปลายทางได้เร็วมากขึ้นครับแล้วข้อสุดท้ายคือข้อที่สามให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะไปช่วยกระตุ้นให้ลำไส้ของเราบีบตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแนะนำเลยครับใครที่มีปัญหาท้องผูกนะครับลองนำสามเทคนิคนี้ไปทำกันดูครับรับรองเลยว่าอาการท้องผูกจะหายขาดเลยนะครับท้องผูกจะดีขึ้นไวมากๆเลยครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย